สรุปเหตุการณ์สิงโตรุมขย้ำเจ้าหน้าที่ซาฟารีเวิลด์จนเสียชีวิตผู้เห็นเหตุการณ์ยืนยันตอนแรกสิงโต1ตัวค่อยๆย่องเข้ามาแล้วตะครุบจากด้านหลัง หลังจากนั้นสิงโตอีก 3-4 ตัวก็รุมขย้ำต่อแต่ไม่มีเสียงของผู้เสียชีวิตร้องขอความช่วยเหลือสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการดูแลสิงโตสันนิษฐาน2อย่างอาจจะเป็นการทดลองล่าเหยื่อของสิงโตวัยที่กำลังเรียนรู้หรืออาจจะเป็นการเล่นแต่ด้วยความที่เป็นสัตว์ตัวใหญ่มีแรงมหาศาลก็เลยทำให้เสียชีวิตอาจจะไม่ได้เจตนาฆ่าเพราะความหิวเพราะมั่นใจว่าสวนสัตว์ไม่ปล่อยให้สิงโตหิวแน่นอนคุณผู้ชมครับอย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับวันนี้10กันยายนเวลาประมาณ 11 โมงนะครับเกิดเหตุสลดที่สวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ในกรุงเทพมหานครนะครับสิงโต 5 ตัวรุมขย้ำเจ้าหน้าที่ 1 รายที่ทำงานมาร่วม 30 ปีแล้วอีก 2 ปีจะเกษียณทราบชื่อคือนายเจียนรังครัศมีอายุ 58 ปีโดยผู้เห็นเหตุการณ์อย่างคุณหมอธวัชชัยเนี่ยก็ออกมาเล่าโดยละเอียดนะครับว่าตอนแรกเนี่ยเห็นนายเจียนเนี่ยนะครับลงมาจากรถนะครับคือไม่ทราบเหมือนกันว่าลงมาทำอะไรนะฮะแต่ว่าก็มีการทราบสาเหตุในภายหลังว่ามีการลงมาจะเก็บของนะครับแต่ว่าคุณหมอธวัชชัยเนี่ยบอกว่าตัวของนายเจียนเองเนี่ยลงมาไม่ต่ำกว่า3นาทีแล้วก็มีสิงโต1ตัวครับค่อยๆเดินมานะครับหลังจากนั้นก็ตะครุบนายเจียงนะครับตอนแรกกระแทกกับรถนะครับหลังจากนั้นก็นะฮะลงไปนอนกับพื้นแต่หนึ่งสิ่งที่น่าสงสัยเลยก็คือว่านายเจียนเนี่ยไม่มีการร้องขอความช่วยเหลือใดๆนะครับคือนายแพทย์ธวัชชัยก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าอาจจะโดนจุดสำคัญโดนกัดคอหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นการแบบแกล้งตายหรืออะไรยังไงไม่แน่ใจซึ่งหลังจากนั้นครับสิงโตอีก 3-4 ตัวก็เข้ามารุมขย่ำนายเจียนจนเสียชีวิตนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าในเหตุการณ์นั้นเองเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวอยู่เต็มไปหมดนะครับโดยนักท่องเที่ยวเนี่ยพยายามช่วยในการบีบแตรนะฮะบีบแตรรถให้แบบสิงโตเนี่ยออกไปอะไรอย่างเงี้ยแต่สิงโตก็ไม่ได้สนใจอะไรซึ่งในช่วงเวลาที่เกิดเหตุเองเนี่ยยังไม่ถึงช่วงเวลาที่จะต้องให้อาหารสิงโตนะครับโดยภายหลังเนี่ยมีการทราบว่ากฎเหล็กของทางสวนสัตว์เนี่ยก็คือห้ามลงจากรถและต้องมีเจ้าหน้าที่2คนโดยปกติของทางผู้เสียชีวิตเองเนี่ยก็มีหน้าที่ตรวจตาแล้วก็ลาดตระเวนในพื้นที่นะครับไม่ใช่เป็นคนให้อาหารนะฮะแต่ว่าณขณะนั้นเองเนี่ยน่าจะทำของตกลงจากรถนะครับก็เลยลงไปเก็บนะฮะแล้วก็เกิดเหตุสลดขึ้นซึ่งล่าสุดครับทางสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการดูแลสิงโตของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับมีการออกมาสันนิษฐาน2ข้อนะครับอย่างแรกเนี่ยคือเป็นกลุ่มสิงโตที่กำลังเรียนรู้แล้วก็อาจจะกำลังทดลองล่าเหยื่อเพราะว่าถ้าเกิดว่าดูจากคลิปแล้วเนี่ยไม่เห็นมันกินนะครับแค่ขย้ำเล่นแล้วสิ่งหนึ่งที่ย้ำกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสัตว์ล่าเหยื่อก็คือห้ามหันหลังให้กับสัตว์พวกนี้เด็ดขาดเท่ากับว่าเป็นการเปิดโอกาสให้สัตว์พวกนี้จู่โจมได้นะครับคือสัตว์มันอาจจะคิดว่าเป็นหุ่นหรืออะไรหรือเปล่านะครับ2อาจจะเป็นการเล่นแต่ด้วยความที่เป็นสัตว์ตัวใหญ่มีแรงมหาศาลการกระโจนเข้าใส่แล้วก็เข้าไปตะปบขย้ำแบบนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่าเพราะความหิวเพราะมั่นใจว่าสวนสัตว์เนี่ย